ซ่อมพัดลม เชียงรายสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับ มาสู่การพันลวดพัดลม 16 นิ้วนะครับ เข้าสู่ EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 EP นี้นะครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการลงลวดขดรันนะครับ ก็คือการใส่ขดรันนะครับ ก็ที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีอยู่ 4 ขดนะครับ ก็จะมาพูดถึงการใส่ขดรันกันนะครับ ชมเลยครับ ก่อนอื่นที่เราจะใส่นะครับ ก็คือการใส่ก็คือการเอาใส่ในร่องตรงนี้นะครับ 16 ร่องใช่ไหมนะครับ ดังนั้นแล้วอันนี้ผมก็ทำการวาดมานะครับ เหมือนแบบนี้ใช่ไหมครับวงกลมแบบนี้ใช่ไหมนะครับ ก็มี 16 ร่องนะครับ อันนี้ก็มี 16 รู 16 ร่องนะครับ <coughs> ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นนะ คือผมจะพูด 2 สิ่งนี้ก่อนนะครับคือ 2 อันเนี้ยนะครับ เมื่อกี้ก็นั่งวาดเมื่อกี้นะครับ อันนี้หมายถึงจำนวนลวดจำนวนทั้ง 4 ขดนะครับนะอันนี้ขดที่ 1 ใช่ไหมครับขดที่ 1 นะครับ อันนี้ขดที่ 2 ใช่ไหมครับขดที่ 2 นะครับขดที่ 3 ขดที่ 4 คือเราจะใส่อย่างเงี้ยนะครับ คือตรงนี้เดี๋ยวผมจะใส่ตรงนี้ขดที่ 1 นะครับขดที่ 2 ผมใส่ตรงนี้ ขดที่ 3 ผมใส่ล็อกนี้ แล้วก็ล็อกสุดท้ายผมใส่ขดที่ 4 ตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วเราก็จะใส่ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับตามเข็มนาฬิกาเนี้ยไป นะครับ แบบนี้นะครับ ตรงนี้แล้วดังนั้นแล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะใส่ขดที่1นะครับขดที่ 1 ใส่ตรงนี้นะครับ <coughs> การคือ สังเกตนะครับ ตรงนี้ก่อนนะครับ สมมติผมถือขดที่ 1 ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมเราก็ จะทำการนะครับใส่ลวดเข้าไปใช่ไหมครับใส่ลวดเข้าไป ในช่องใช่ไหมครับในช่อง สังเกตนะครับ ลวดเนี่ยมันจะมีอยู่2ด้านใช่ไหมนะครับมันจะมี2ด้านที่เราจะเอาลงร่องนะครับด้านนี้เราก็เอาลงร่องด้านนี้เราก็เอาลงร่องนะครับเอาลงร่องตรงนี้นะครับดังนั้นแล้วผมเทียบกับตรงนี้ร่องที่1ผมก็จะเอาใส่ ด้านนี้เอาเนี้ยด้านเนี้ยใส่ในร่องที่1ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเขียนชื่อติดกันแล้วกันนะครับ ร่องที่นะ ร่องนะครับ ตรงนี้ร่องที่1อันนี้ร่องที่2ร่องที่3ร่องที่4 1 2 3 4อย่าไปงงกับขดที่1ขดที่2ขดที่3ขดที่4นะเขาคนละเรื่องเลยนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ลวดเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะจับใส่ใช่ไหมครับจับใส่ดังนั้นแล้วด้านเนี้ย ผมจะเอาใส่ในร่องที่1ก็คือช่องที่1ตรงนี้ช่องที่1นะครับแล้ว อีกด้านหนึ่งด้านนี้ผมจะเอาใส่ในร่องนะครับก็คือร่องที่4ส่วน2กับ3เราใส่ไม่ได้นะครับ2กับ3เราคือข้ามไปก่อนนะครับเราใส่1แล้วก็ข้าม2 3ไปแล้วก็ใส่ที่4นะครับหมายถึงด้านเนี้ยด้านนี้นะที่ผมชี้นี่นะเราจะยัดลงไปในร่องที่1ตรงเนี้ยนะครับมันอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ร่องที่1เสร็จแล้วก็ส่วนด้านนี้ที่ผมแตะเนี้ยนะครับเอาใส่เรานับไปนะครับ1 2 3 4แล้วก็เอาใส่ในร่องที่4นะครับ2กับ3ว่างไว้ทำไมก็เป็นร่องของขดสตาร์ทนะครับร่องของขดสตาร์ทเราทิ้งเอาไว้เพราะว่าตอนนี้เราใส่ขดรันก่อนดังนั้นแล้วเราจะใส่ขดรันอย่างเดียวนะครับตรงนี้1กับ2ใช่ไหมครับตรงนี้ก็1กับ2ตรงนี้ก็1กับเอ้ยผมพูดผิดขอโทษครับ1กับ4ตรงนี้ก็1กับ4ตรงนี้ก็1กับ4ตรงนี้ก็1กับ4แบบนี้อันนี้คือขดรันนะขดรันนะครับเพราะว่าคลิปนี้เราพูดถึงขดรันอย่างเดียวนะครับอ่ะ ทีนี้นะครับพอเราจะใส่จริงๆเราจะหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนไออะไรนะปลายเนี่ยปลายไปด้านไหนนะครับ ตอนนี้ผมถือขดที่1อยู่ก็คือขดนี้ใช่ไหมสังเกตปลาย ปลายอยู่ตรงไหนปลายคืออันนี้ครับ นี่เดี๋ยวผมจัดให้ดูนะครับ นี่ ปลาย คือเส้นนี้ตรงนี้คือเงื่อนของมันนะครับเงื่อนปลายนะครับ คือด้านนี้ นะครับด้านนี้คือให้มันออกด้านนี้นะครับออกด้านนี้ก็เหมือนที่ผมวาดตรงนี้นะครับก็คือให้ปลายออกด้านนี้ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งที่มันจะไปหาขด2ใช่ไหมก็ให้ออกด้านนี้ นะครับก็คือสังเกตไหมก็คือเส้นนี้ ที่มันม้วนออกมา เนี้ยนะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเวลาเราใส่เราก็จะจับแบบนี้เลย ใส่ นะครับใส่1กับ4ที่เราว่าเมื่อกี้ใช่ไหมใส่1กับ4ใส่ในสเตเตอร์เนี่ยใส่ลงไปแบบนี้ นะครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับตรงนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับการใส่นะครับดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่แบบนี้เลยนี่นะครับแบบนี้เลย นะครับปลายอยู่ด้านนี้ใช่ไหมปลายอยู่ด้านนี้แล้ว คือปลาย2ด้านเนี่ยเขาต้อง ไฟนะครับไฟเข้าด้านนี้เวลาออกไฟต้องออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับต้องออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับเข้าด้านนี้ออกด้านนี้อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ขดที่1นะครับโอเคเดี๋ยวขดที่1เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเราจะได้ดูด้วยนะครับ ขดที่2ไปก่อน เราก็จัดลวดดีๆครับจัดลวดดีๆจัดดีๆเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมจะใส่ละนะครับ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวมาดูก่อนช่องที่1อยู่ตรงไหน เพื่อนๆดูตรงนี้เลยนะครับช่องที่1ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับนี่ ช่องที่1 2 3แล้วก็4ดังนั้นแล้วเดี๋ยวผมจะใส่1กับ4 1กับ4ตรงนี้ นะครับ2กับ3ผมไม่ใส่ใช่ไหมนะครับ1กับ4นะดังนั้นแล้วเราจะใส่ช่องนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ช่อง1ก่อน ช่อง1ก่อนนะครับ ผมวางแบบนี้เลยนะครับวางแบบนี้เลยนะครับมันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าบางทีมุมที่ผมทำกับมุมกล้องนะครับบางที คือสำคัญคือ ตอนที่ผมใส่จริงๆนะเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะเพราะว่ามันมุมอย่างเช่นผมจับแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมือบังละนะครับใบด้านโน้นก็มือบังคือมันค่อนข้างจะวางกล้องยากนะแต่สำคัญคือหลักการง่ายๆ สำคัญคือหลักการที่ผมอธิบายเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆเข้าใจนะเพื่อนๆก็เอาไปทำได้เลยนะครับในการใส่นะครับแต่ตอนนี้ ไม่ซีเรียสนะครับเนาะนะครับ มุมตรงไหนอาจจะไม่เห็นก็ไม่ว่ากันนะครับ ผมจะใส่เลยนะครับ ผมจะใส่ช่องที่1ก่อนนะครับเมื่อกี้ช่องไหนนะเมื่อกี้ที่ผมบอก ช่องที่1เนี่ยผมก็จะ บีบให้มันยาวๆแบบนี้หน่อย นะครับบีบให้มันยาวๆแบบนี้หน่อย เพื่อที่จะใส่ได้ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วก็ ใส่ลงไปครับตรงนี้นะครับ คือถ้าหากว่ามันลงยากเราก็อาจจะใช้ ไม้เขี่ยนะครับ ไม้เขี่ยลง อันนี้ผมก็เป็นบัตรเครดิตเก่านะครับ <laughs> ผมก็ตัดแบบนี้ใช่ไหมนะครับเราก็เอามา เขี่ยลงนะครับ ครับตอนนี้เราก็ใส่ ขดรันขดแรกเสร็จเรียบร้อยนะครับลำดับต่อไปนะครับเราก็จะใส่ขดที่2นะครับขดที่2จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเมื่อกี้เราบอกว่าสายขดที่1ออกด้านซ้ายด้านนี้ใช่ไหมนะครับดังนั้นแล้วสายขดที่1นะครับออกด้านนี้แล้วเขาก็ต้องวนไปออกเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งด้านนี้นะครับ ฝั่งด้านนี้ดังนั้นแล้วตรงนี้จะเป็นไขว้ไม่เหมือนตรงนี้ ตรงนี้นะครับมันจะบานออกนะครับเหมือนดอกไม้บานออกใช่ไหมนะครับออกคนละข้างใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นขดที่2เนี่ยเขาจะมาไขว้กันตรงนี้นะครับอันนี้นะครับเส้นนี้นะครับเส้นนี้นะครับกับเส้นนี้คือไขว้กันตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบไขว้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ตามแบบนี้เลยขดที่2เราจะใส่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้1กับ4ใช่ไหมนะครับใส่ตรงนี้นะครับ ช่อง1กับ4ตรงนี้นะครับขดที่2นะ ช่วงที่ผม ใส่ลวดนะครับก็อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรนะครับ ก็ เพราะว่ามันมองไม่ชัดไม่เห็นอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้ ก็ทำได้เลยนะครับ ก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับ เพราะว่า กล้องของผมมันไม่ได้ซูมแบบใหญ่ ขยายใหญ่ขนาดนั้นนะครับก็ ใส่ยังไงผมก็อธิบายไปเมื่อกี้นะครับก็ลองทำดูนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่ ขดที่2ก่อนที่จะใส่เราก็จะจัดนะครับจัดขดลวด ครับตอนนี้ผมก็ใส่ขดที่2เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับขดที่3นะครับ ขดที่3ก็คือเราจะใส่ช่องนี้ใช่ไหมนะครับ ขดที่3นะครับ ก็ต้อง ไฟต้องเข้าด้าน ไฟเข้าด้านนี้เลย นะครับไฟเข้าด้านนี้ แล้วก็ออกด้านนี้นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับขดที่3นะไฟเข้าขวาออกซ้ายง่ายๆเลยนะครับขดที่3ใส่แบบนี้นะครับใส่ตรงนี้นะครับ ช่อง1กับช่อง4เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไฟเข้าด้านนี้นะครับอันนี้คือเส้นสายมาจาก ขด2ใช่ไหมนะครับไฟเข้าด้านนี้แล้วก็ออกด้านนี้นะครับเหมือนแผนผังเลยนะครับไฟเข้าขวาออกซ้ายนะครับตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับ ครับ ตอนนี้ขดที่3เสร็จแล้วนะครับต่อไปขดที่4นะครับขดสุดท้ายก็ เมื่อกี้ไฟ ขด3ออกด้านนี้ใช่ไหมครับดังนั้นแล้วตรงนี้ก็คือต้องมาไขว้ นะครับก็ไฟจะเข้าฝั่งนี้นะครับเสร็จแล้วก็ไฟออกนะครับออกฝั่งขวาแล้วก็วนมาแบบนี้นะครับโอเคนะครับ เราก็จะให้สายไฟนะครับสายไฟออกฝั่งนี้นะครับดังนั้นแล้วเราก็จะให้วนเข้าฝั่งนี้นะครับวนเข้าฝั่งนี้เหมือนรูปที่4ตรงนี้นะครับ ครับตอนนี้เราก็ใส่ขดทั้ง4ขดเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือเฉพาะชุดขดรันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นต้นสายนะครับที่เราใส่เป็นขดที่1เมื่อกี้ใช่ไหมครับขดที่1นะครับเหมือนภาพเมื่อกี้ใช่ไหมครับตรงนี้ขดที่1ใช่ไหมนะครับขดที่2ขดที่3แล้วก็ขดที่4นะครับอันนี้คือ สายปลายขดรันนะครับด้านนี้นะครับก็อันนี้คือสาย ต้นนะครับสายต้นขดรันนะครับ ก็จะมี 2 สายแบบนี้นะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราก็จะมาใส่ชุดขดสตาร์ทแล้วก็ขดโช้คกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ช่วยติดตามนะครับ ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ